ระวังโดนหลอกถ้าบริษัทออนไลน์ที่คุณทำงานอยู่ไม่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้เสี่ยงจริงๆครับ ปัจจุบันนี้ภัยออนไลน์อยู่ใกล้ตัวเราเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นภัยออนไลน์ในส่วนของการที่มากับแชร์ลูกโซ่โดยอ้างธุรกิจออนไลน์หรือแม้กระทั่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการโทรมาหาเราไม่เว้นแต่ละวันโอ้โหอะไรจะหลอกมากมายขนาดนี้ครับมาถึงตรงนี้หลายคนยังเข้าใจผิดเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์และธุรกิจแชร์ลูกโซ่ซึ่งถ้าเรารู้ไม่เท่าทันก็อาจจะหลงกลและตกเป็นเหยื่อของกลุ่มคนเหล่านี้ได้วันนี้ผม Kendo จะชวนทุกคนมาเช็คแล้วใช่ไปพร้อมๆกันว่าบริษัทไหนใช่กับ checklist คุณสมบัติบริษัทธุรกิจออนไลน์สายขาวที่ถูกต้องและเชื่อถือได้ คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่แว็กเรียบร้อยแล้วนะฮะอยู่กับผู้บริหารคุณก๊อฟคุณวงศกรบงโชติปิ่นทองนะครับสวัสดีครับคุณก๊อฟครับ
สวัสดีครับพี่ Kendo
โอ้โหบริษัทคุณนี่ดังนะ แว็กนี่คนพูดถึงแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเขาบอกว่าแว็กเนี่ยเป็นสถาบันออนไลน์ที่ใหญ่มากๆจริงไหมฮะเนี่ย
จริงๆก็จะบอกว่าเรื่องใหญ่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้บอกตรงว่าไม่รู้ครับแต่ว่าสิ่งที่ก๊อฟบอกว่าเรามีแล้วกันนะครับคือปัจจุบันตอนนี้เราตั้งออฟฟิศอยู่ที่ใจกลางเมืองที่สุดก็คือสาทร
ฮะ ครับ อืม ครับ อืมอืมฮะ
แล้วก็เรามีพื้นที่ในการใช้สอยในการทำงานเนี่ยครับปัจจุบัน
ครับ
สองพัน ตารางเมตร
อืม
แล้วมากกว่านั้นครับในปัจจุบันตอนนี้ครับพี่ Kendo เราเปิดมาทำการมาแล้วทั้งหมดเนี่ยในรุ่นก๊อฟนะครับสิบเจ็ด
ครับ อืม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 
ปี
ฮะ
ทีเนี้ยสิบเจ็ด ปีนี้ครับต้องบอกเลยว่าเรามียอดขายนะครับหลายพันล้านบาทเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพูดได้ว่าเรามีประมาณนี้ครับ
อืม ครับ ฮะคนมักจะถามเรื่องเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่คุณก๊อฟเอามาเชื่อมโยงกับธุรกิจออนไลน์แล้วก็กลัวกันไปหมดเลยเราจะมั่นใจแว็กได้ยังไง
อ่ะฮะ คืออย่างนี้นะครับแชร์ลูกโซ่คืออย่างนี้ครับหาคนมาระดมทุนบอกนั่งเฉยๆเดี๋ยวรวยเลยแต่ว่าแว็กไม่เคยพูดคำนี้ครับแว็กบอกเลยครับว่าวันนี้คุณมาทำงานกับเรา
ครับ ครับ อืม
ค้าขายออนไลน์
ครับ
ซึ่งปัจจุบันตอนนี้เราเป็นการเอาของมาไปขายในออนไลน์
อืม ครับ
ถ้ามีคนซื้อคุณได้กำไร
ก็คือมั่นใจนะครับว่าแว็กเนี่ยมีความโปร่งใสมาก
กล้าพูดเรื่องหนึ่งครับพี่ Kendo
ครับ
วันนี้ผมทำงานตรงนี้มา สิบเจ็ด ปีนะครับผมชื่อวงศกรวงโชติปิ่นทองนะครับทุกคนสามารถที่จะเอาชื่อของคนเนี่ยไปเช็คประวัติอาชญากรรมได้ถ้าเกิดมันเป็นแชร์ลูกโซ่จริงๆผมเชื่อว่าสักร้อยคนนะจากหมื่นหนึ่งอ่ะมันต้องมีไปรวมตัวฟ้องกันบ้างนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองไปย้อนดูได้ครับถ้าผมไม่เคยโดนคดีก็แปลว่าคุณมั่นใจได้ครับว่าในปัจจุบันตอนนี้แว็กไม่ใช่แชร์ลูกโซ่แน่นอน
อืม อืม ครับ อืม ครับ ฮะ
ครับ
งั้นมา checklist กันหน่อยก็แล้วกันนะครับว่าแว็กเนี่ยถูกต้องแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า
ครับ
เราจะได้มั่นใจนะครับว่าเราจะมาร่วมงานกับแว็กได้หรือไม่ checklist แรกนะครับบริษัทจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่าครับ
คืออย่างนี้นะครับปัจจุบันตอนนี้แว็กนะครับเลือกรับทำการตลาดให้กับบริษัทที่เขาถูกกฎหมาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยเหตุผลที่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปทำผิดแล้วเราโดนจับมันไม่คุ้มครับเพราะว่าอาชีพที่เราสร้างมามันไม่ได้สร้างภายในแค่ปีเดียวครับ
ครับ
ครับ
คราวนี้เรื่องของสินค้ากับทางอย.แหละครับเป็นไงบ้างฮะสินค้า
อ่ะบอกพี่ Kendo เหมือนเดิมเลยครับคือว่าวันนี้เราเป็นตัวแทนถ้าสินค้าเขาอะไม่ดีสินค้าเขาไม่มีอย.
สินค้าเขาผิดกฎหมาย แต่เราเป็นคนขายใครโดนด่าครับ เราลงทุนค่าโฆษณามหาศาล
ครับ ครับ
อยากกินผลไม้ตรงนั้นยาวๆ เพราะฉะนั้นนะครับ
อืม
รับประกันครับ อย.ทุกชิ้นมีแน่นอนครับ
เช็คได้นะครับอ่ะข้อต่อไปนะฮะ
เช็คได้ครับ
checklist กันหน่อยครับ เราขึ้นทะเบียนเว็บไซต์พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่า เพราะมันจะหมายถึงเรื่องของการส่งภาษีด้วย มีคนเขาออกแบบว่าชอบเมาส์กันว่าไอ้พวกธุรกิจออนไลน์พวกนี้มันชอบเลี่ยงภาษี
ครับ อย่างนี้นะครับเราอะลงทะเบียนนะครับ
ครับ
ผ่านบริษัทที่เขามีสคบถูกต้องนะครับ แล้วก็เราจดทั้งการตลาดแบบขายตรงและแบบตรงนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับ วินาทีที่คุณเริ่มทำงานกับ แว็ก กรุ๊ป คุณมีใบเสียแวตเริ่มต้นตั้งแต่วันนั้นแน่นอนครับ
โปร่งใสแน่นอนข้อนี้
แน่นอนครับ
ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แว็กผ่านหมดเลยนะฮะแว็กผ่านหมดเลยจริงๆนะฮะ
โอ้ครับ
ทราบมาว่าตอนนี้คนที่ค้าขายออนไลน์เนี่ยเขาต้องโทรหาลูกค้า
อ่าฮะ
ปรากฏว่าลูกค้าไม่ค่อยรับสาย มันเกิดอะไรขึ้นฮะ
จริงๆ อย่างนี้ครับพี่ Kendo เรื่องสินค้าเราไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้ครับ แต่เรามีปัญหาเรื่องนึงครับพี่ Kendo คือว่าในปัจจุบันตอนนี้เราเองเนี่ยต้องบอกว่างานมันล้นมือ แต่ทีนี้พอเราจะสร้างตัวแทนพี่ Kendo เขาเขาสนใจเขากรอกข้อมูลเข้ามาหางานออนไลน์
ครับ
เราก็โทรไปหาเขาครับ สวัสดีครับ ติดต่อจากแว็กครับ พอเขาได้ยินคำว่าแว็กปุ๊บเขาวางสายใส่เลย เพราะว่าเขาไม่รู้จักคำว่าแว็กเพราะเราไม่เคยทำการตลาดเกี่ยวกับแว็กเลย
อ๋อ ครับ
ครับประมาณนี้ครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเราเจอปัญหา call center
อืมอืม
นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมวันนี้ครับอยากจะมานั่งเคลียร์กับพี่ Kendo เลยว่าเฮ้ยเราอ่ะเราไม่ใช่ call center คือคือคุณจะคิดเรายังไงไม่รู้แต่ผมไม่ใช่
<laughs> ฮะ
call center ครับ
ครับโอ้วันนี้คุยกับคุณก๊อฟเห็นถึงความเป็นคนหนุ่มไฟแรงนะครับ แล้วก็อยากจะพัฒนาความเป็นออนไลน์ในประเทศไทยเนี่ยให้ไปสู่ในระดับสากล
ครับ ครับ
นะครับ ขอบพระคุณนะฮะคุณก๊อฟครับ
ขอบคุณครับพี่เคนโดครับขอบคุณทุกคนนะครับ
ครับ วันนี้ผม Kendo เช็คแล้วใช่กับแว็กสถาบันออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับ คุณสามารถมาร่วมงานได้อย่างสบายใจแน่นอน เพราะแว็กจะสร้างรายได้ทางออนไลน์ให้กับคุณ